ตอนอยู่ในอ่างเราในก๊อกเรามันดีใช่ไหม แต่พอลงมาในท่อแล้วเป็นไง
เสีย
เอาแล้วแล้วใครทำให้เสีย
เรา
เราใส่อะไรลงไป
เราเป็นกรดเป็นด่าง
เออ เราใส่อะไรรู้ไหม เราใส่กรดลงไป ทุกอย่างมีค่าความเป็นกรด มากที่สุดสบู่เป็นด่างนอกนั้นเป็นกรดหมดเลย เพราะว่าเพราะว่ามันคือการสร้างทำให้แมลงมันไม่ชอบแบบนี้ เราก็เอาอะไรก็ได้ที่มันเกลียด จริงๆแล้ว ห่วงโซ่อาหารน่ะต้องมีให้ครบนะ ที่นี่บอกแล้วที่นี่ทำไมถึงที่บอกคนกรุงศรีอยุธยาทำนาโดยไม่มีปั๊มน้ำได้กับไม่มียาฆ่าแมลงได้เพราะว่าอะไรเพราะเขา เขาเลี้ยงเขามี ecosystem ที่ดี แผงแผงสามร้อยวัตต์ราคาประมาณสามพันแล้วกันพี่ มอเตอร์ปั๊มตัวเนี้ยแบบเนี้ยถ่ายรูปไปได้ครับตัวนี้ก็มาสองพันกว่าบาทขายอยู่ใน Lazada Shopee ผมบอกเลยผมทำการ ผมทำการวิเคราะห์ ซื้อแล้วก็ test มาเป็นแรมปีอย่างนั้นกว่าที่ผมจะมา test ให้พี่ดูเนี่ย ผมทดสอบผมเจ็บมาเยอะ